สวัสดีครับ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปางเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งอยู่ที่ชั้น สาม ศูนย์ราชการจังหวัดลำปาง ถนนวชิราวุธดำเนิน ตำบลพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง มีอำนาจหน้าที่ในการแนะนำส่งเสริมและพัฒนางานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดลำปาง ให้มีประสิทธิภาพในการที่จะให้บริการกับสมาชิกของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ตลอดจนกำกับดูแลให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเหล่านั้น นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ในการแนะนำส่งเสริมและให้ความรู้ในเรื่องของอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์แก่สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและประชาชนทั่วไป ท่านสามารถติดต่อสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปางได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า ศูนย์ สาม สาม ถึง สี่ ขอบคุณครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ครับ มีการเกิดขึ้นของสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ ณ ท้องที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสหกรณ์ในประเทศไทยนะครับ ที่ได้เข้าไปช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวนาอย่างได้ผลครับ จนนำไปสู่การขยายการสหกรณ์ในประเทศไทยไปยังพื้นที่ต่างๆ เมื่อในอดีต ต่อมาได้พัฒนามาเป็นสหกรณ์อีกหลากหลายประเภทในปัจจุบัน มีส่วนสำคัญในการช่วยแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนที่ยากจน ช่วยให้เกิดการรวมกลุ่มของประชาชนในหลากหลายสาขาอาชีพ ยกระดับความเป็นอยู่ให้กับประชาชนให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็กลายมาเป็นรากฐานของสหกรณ์ในประเทศในเวลาต่อมา หัวใจสำคัญของสหกรณ์นั่นคือพลังกลุ่มนะครับที่เกิดจากการรวมตัวกันด้วยความสมัครใจ ซึ่งอยู่บนพื้นฐานของการช่วยเหลือตนเอง และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ โดยมีจุดมุ่งหมายทั้งทางเศรษฐกิจและทางสังคมร่วมกัน มีความเป็นเจ้าของร่วมกัน และมีความเท่าเทียมกันตามแนวทางประชาธิปไตย ก้าวเข้าสู่หนึ่งศตวรรษการสหกรณ์ของไทยนะครับ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับขบวนการสหกรณ์ไทย ผลักดันให้การสหกรณ์นั้นเป็นวาระแห่งชาติครับ โดยจะให้สหกรณ์เนี่ยนะครับเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเศรษฐกิจ ทั้งในสังคมชนบทและสังคมเมือง สร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ภายใต้หลักประชาธิปไตยครับ เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมในยุคปัจจุบันได้ โดย หนึ่ง สร้างให้ประชาชนมีความรู้และนำทักษะการสหกรณ์ไปประยุกต์ใช้ในวิถีชีวิต สอง ส่งเสริมและพัฒนาการรวมกลุ่ม เพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ และกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมของคนในชุมชน สาม ผลักดันให้มีการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ พัฒนากระบวนการผลิตเชื่อมโยงตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำ เริ่มจากการผลิตสู่การแปรรูปและการกระจายสู่ตลาดอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างการบริหารจัดการทางการเงินอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างโอกาสการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของสหกรณ์ สี่ สร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์โดยใช้แผนพัฒนาที่เป็นระบบ มีทิศทางที่ชัดเจน เกิดการคิดร่วมกันของคนในขบวนการสหกรณ์ และ ห้า ปฏิรูปหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และปรับปรุงกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาสหกรณ์ ถ้าประชาชนนั้นได้ใช้วิถีสหกรณ์ในวิถีชีวิตนะครับ ก็จะนำมาซึ่งการกินดีอยู่ดี มีความเป็นธรรม และสันติสุขในสังคมนะครับ บนหลักการการพึ่งพาตนเองและการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันครับ ซึ่งนั่นก็สอดคล้องกับแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ สร้างให้ประเทศไทยเป็นแผ่นดินธรรม แผ่นดินทองของคนไทยทุกคน
ที่ใดผูกพันณที่แห่งนั้นสังคมกลมเกลียว เกิดความแน่นเหนียวและคงมั่นสร้างสรรค์ไมตรี รวมตัวด้วยใจสมัครต่างก็รักอุดมการณ์ที่มี จับมือประสานน้องพี่ณที่แห่งนี้คือสหกรณ์